ทีมข่าวสำรวจความเห็นของประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะที่ถนนราชดำเนินครับ จุดนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ไข่แดงและก็เป็นย่านเศรษฐกิจที่มีการค้าอยู่ใน เมืองลพบุรีครับพวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงหลังจากลิงน้อยลงส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับเป็นลิงแม่ลูกอ่อนลิงเด็กแต่ยังคาดหวังให้เจ้าหน้าที่จับลิงอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะหมดไปจากเมืองครับ
มันเกเรมันก็ไปเยอะแล้วอะค่ะ สังเกตที่ดูนะคะ จะมีแต่ลิงแม่ลูกอ่อน ลิงที่แบบว่ามีลูกเกาะอกทุกทุกตัวที่เดินอยู่แถวๆเนี้ย มีแต่ลิงแม่ลูกอ่อนทั้งนั้น ค่ะ ก็ น้อยไหมก็น้อยน้อยลงค่ะ แต่มันก็ยังยังมีอยู่ยังรบกวนอยู่ ยังทำลายข้าวของอยู่ ยังทำหลังคาเราพังอยู่ ใช่ให้ไปอยู่ในที่ที่เดียวเลย แล้วก็ไปให้คุณอยากให้อาหารลิงคุณก็มาให้ตรงนั้นเถอะอย่ามาให้เกลื่อนเมืองไปหมดเลย คุณยิ่งให้เกลื่อนเมือง มันก็ยิ่งแบบเขาเรียกว่ากระจายตัว พอมันกระจายตัวมันก็กระจายฝูงถูกไหมคะอืมมันก็ไม่มีทางหมดอะค่ะ
ก็มันก็เงียบอ่ะเงียบเนาะเงียบแล้วก็มันไม่วุ่นวายปกติจะวุ่นวายมากเพราะว่าบางที คนมาซื้อของอ่ะแย่ง วิ่งมาแล้วแย่งแล้วก็ กระจุยกระจายอ่ะมันมันมันเยอะ
แต่ตอนนี้
ไม่มีแล้ว <laughs> ก็ดีนะคะ
ประชาชนส่วนหนึ่งไม่เชื่อว่าลิงในเมืองลพบุรีจะมีแค่ สองพัน ตัวนะครับตามที่กรมอุทยานเคยสำรวจเมื่อปีที่ผ่านมาเพราะเชื่อว่ายังมีลิงอีกหลายตัวที่หลุดสำรวจแต่ยังเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่จะแก้ปัญหาลิงในเมืองลพบุรีได้ครับ